กลับสู่ช่วงของ IT Today นะคะ ในตอนนี้อยู่กับเราที่บ้านพระราม 4 นะคะ หลากหลายเรื่องราวเมื่อคืนอาจจะนอนดึกติดกัน 3 วันเพราะว่าตัดต่อคลิปวิดีโอ <laughs> คือแบบงานในช่วงระหว่างการเปิดตัว iPhone 6 เสร็จเนี่ยแต่ละวันนี่ปกติต้องเป็นคลิปที่ตัดเองเลยนะ
นี่เขาไม่ใช่แค่อัดนะครับ คลิปถ่ายแล้วตัดต่อนะ ยังต้องไปดูคลิปของต่างชาติด้วย
ใช่ค่ะ
ว่าเราเนี่ยมีการนำเสนอออกไปเนี่ยมีความแตกต่างหรือว่าโดดเด่นอะไรยังไง ต้องเช็คตลอดด้วยนะ
ใช่ค่ะก็ต้องตีความกับเรื่องที่เขานำเสนอมาอยู่เยอะพอสมควรเอาเป็นว่าเมื่อวานนี้อัพไปตอนดึกๆแต่ยังรู้สึกว่าไม่โดน
อ่ะ ครับ
ก็เลยยังไม่ได้อัพคลิปวิดีโอในการรีวิว
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวรอติดตามกันต่อ
นะคะเตรียมตัววันนี้เดี๋ยวแก้ไขนะคะในการอัพคลิปเดี๋ยวจะรีบโพสต์นะคะ
ครับ อ่ะแต่วันนี้มีอีกหนึ่งข่าวแรกก่อนเลยที่ต้องรีบเตือน
ไปดู โอ้ยเรื่องอันนี้นี่น่ากลัวมากเลยนะคะ
คุณก็มีใช่ไหม Gmail เนี่ย
มีสิคะพี่ยามก็ใช้
ผมก็มี
Gmail สิรู้นะคะอ่ะ
หลาย account ด้วย
แล้วหลายคนก็ใช้ Gmail ล่าสุดนี้ค่ะ
ครับ
รหัสผ่าน Gmail โดนแฮ็กกันไปเกือบ 5 ล้านบัญช
เอาละสิครับคือถ้าใครที่มี
ี
Gmail อยู่อย่าเพิ่งตกใจนะฮะเขามีวิธีการในการเข้าไปเช็ค Security รวมถึงวิธีการล็อกอินแบบ2ชั้นด้วยอ่ะ
ค่ะ
อธิบายกันหน่อยครับ
ค่ะ ก็เป็นเว็บไซต์ข่าวชื่อดังของสหรัฐบอกว่าเกือบ 5 ล้านบัญชีนะคะ และรหัสผ่านรั่วไหลซะแล้ว จากในกระทู้เว็บไซต์ Bitcoin ของรัสเซียค่ะ Google ทราบเรื่องตรวจสอบทันที
ครับ
เพราะ Google นี้เขาคือว่าง่ายๆว่าหน้าแตกไม่ได้นะ เพราะว่าคนใช้เขาเยอะนะคะ
ใช่
คือทีเดียวเนี่ยอาจจะทำให้คนเนี่ยหมดศรัทธาได้นะคะ
หายไปเลยนะ ครับ
กว่า 60% ของบัญชี Gmail ยังใช้งานได้ แต่อาจเสี่ยงต่อการถูกนำไปใช้ในทางมิชอบ
อ้าว
ล่าสุด Google ออกมาโพสต์เลย
ครับ
พูดถึงความปลอดภัยของ Gmail นะคะว่าฐานข้อมูลรหัสผ่านที่หลุดออกมาเนี่ย 2% แต่
ครับ
2% ของ Google คือเยอะนะ
2% นี่ก็เป็นหลักล้านนะฮะ
ค่ะ ล่าสุดซีแนะนำเลยค่ะ ขั้นตอนดังนี้ทุกคนที่ใช้ Gmail ฟังซีเลยนะคะว่าให้คุณล็อกอินเข้า Gmail คุณเปิดหน้าเว็บใหม่ แล้วพิมพ์
ครับ
http://security.google.com/settings/security/activities เดี๋ยวซีจะไปโพสต์ให้นะคะอยู่บนเว็บไซต์ออนไลน์ด้วย
ครับ ครับ
ดูว่ามีการล็อกอินจากที่อื่นผิดปกติหรือเปล่าอันนี้คือเป็น
นี่ฮะ
address ในการเช็คว่ามีใครแอบเข้ารหัสเราจากที่อื่นหรือเปล่า
คือเขาจะบอกเลยนะฮะว่ากำลังถูกเข้านะครับจากประเทศไทยนะฮะกรุงเทพมหานครซึ่งหากว่าขณะที่คุณเปิดทิ้งเอาไว้แบบนี้อยู่ปรากฏว่ามีคนล็อกอินเข้ามาจากลอนดอนปั๊บชัวร์เลย
อ้าวอันนี้ชัวร์ว่าโดนแฮ็กนะคะ
นะฮะ
หลังจากนั้นถ้าเกิดว่าผิดปกติ
ครับ
ให้เปลี่ยน password ของตัวเองนะคะ แล้วก็ให้ใช้การ sign in ด้วยระบบการล็อกอินแบบ 2 ชั้นขี้เกียจไม่ได้
ครับ
นะ ลองค่อยๆเข้าไปดูนิดนึงนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย ถ้าใครอยากรู้ว่าอีเมลคุณติด1ใน 5 ล้านรหัสผ่าน Gmail รั่วไหลหรือเปล่า
ครับ
ตรวจสอบได้ด้วยค่ะ ให้ไปตรวจสอบที่ address นี้ค่ะ
ครับ
S L E A K E D นะคะ
ครับ
isleaked.com/en นะคะ
คือ
แล้วลองใส่อีเมล Gmail คุณดูว่า โดนแฮ็กเปล่า แจ็คพอตหรือเปล่าเชื่อถือได้ค่ะลองเข้าไปดูกันได้นะคะ
อันนี้เชื่อถือได้นะ ใช่ไหมโอเค ครับผม
ก็เป็น Google Ally Security Blog ต่างๆที่
หรือง่ายๆครับเบื้องต้นแล้วเนี่ยถ้าสงสัยหรือว่าดูมันหลายๆเรื่องราวเนี่ยนะฮะเข้าไปเปลี่ยน
ออกมาบอก
password ให้มันยากขึ้นหน่อยลองดูเพราะบางทีเราไปเมืองนอกมาเราเข้าด้วยมือถือมันติดผ่าน Wi-Fi เขา
ค่ะ
อาจจะโดนคนแฮกไปได้
นี่แหละค่ะก็เป็นเรื่องที่มีความสุ่มเสี่ยงก็เหมือนกันนะอยู่บนโลกแห่งความเป็นจริงแล้วก็สุ่มเสี่ยงที่จะ
นะครับ
ไม่ปลอดภัยนะคะในออนไลน์ก็เหมือนกันแต่ถ้าเราป้องกันตัวดีก็โอเค
ครับ ครับผมอ้าวมาต่อกันที่เรื่องน่ายินดีกันมากโดยเฉพาะแฟนๆของ
นะคะ
U2
เย
งานนี้ใครอ้ยากฟังเพลงฟรีๆครับ
โหลดฟรีทั้งอัลบั้มเลยสำหรับสาวก Apple ค่ะ
นี่ผมรู้สึกว่าผู้บริหาร Apple เนี่ยเขาชอบส่วนตัวนะคือแทนที่เขาจะเอามาขายใน iTunes ใช่ไหมครับเขาก็เปิดให้คุณได้ดาวน์โหลดฟรีๆนะครับจำนวนสูงถึง500 ล้าน Account ทั่วโลกคุณสามารถโหลดอัลบั้มนี้ได้ฟรีๆ
ทีมคุกใจดีใจดีไม่รู้ส่วนตัวอะไรมาจากไหนนะคะแต่ว่าแจกเพลงของ U2 ให้ 500 ล้านบัญชีทั่วโลกถึงวันที่ 13 ตุลาคมนี้โหลดไปได้อีก 1 เดือนนะคะใครยังไม่โหลดก็โหลดไปใครได้
ครับ
iPhone 6 มาก่อนก็โหลดไปนะคะสำหรับผู้ใช้บริการเครื่อง Mac และ iPhone เท่านั้นถึงจะโหลดได้นะจ๊ะ
กับอัลบั้ม Songs of Innocence นะครับ U2 เนี่ยถือได้ว่าเป็น วงดนตรีที่ทั้งในส่วนของอายุนะ
พี่ทัศน์เป็นบิยอนเซ่สิงอนนะ
แล้วก็เพลงนะทำไมอ่ะ
ทำไมไม่เป็นเพลงบิยอนเซ่อะไรเงี้ย
โอ้ยแต่ U2 แฟนเขาเยอะจริงๆ
แต่ก็จริงอะนะ
นะฮะผมก็ชอบเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
อ่ะ นี่ครับ
จิ้มจิ้ม
เขาเป็นหนึ่งในศิลปินที่ ไปแจมในงานของ Apple
ค่ะ
นะครับ ผู้บริหารก็เลยชอบส่วนตัวนะ
ค่ะ ไปดูกันที่กระแสการจิกจิกกัดกัดของค่ายคู่แข่งที่ไม่บรรยะบรรยังสิ่งใดเลยนะคะ
ครับ
จบจากเรื่อง U2 แล้วตอนนี้เราไปดูเรื่องนี้ดีกว่ากระแสข่าวที่ Samsung
คือวันก่อนเนี่ย iPhone 6 ออกปุ๊บนะฮะอย่างที่เราเคยทราบกันดีนะครับว่าปีที่แล้วเนี่ย Apple เขาก็มีคลิปวิดีโอตัวหนึ่งที่ไปถ่ายภาพอันนี้ผมจำได้นะอยู่หน้าร้านเสมือนว่าเขาต่อแถวซื้อ
ค่ะ
Apple iPhone อยู่รอเข้าคิวกันก็มีคนเดินผ่านแล้วก็บอกว่าเอาไม่มาต่อแถวเหรออ๋อไม่หรอกเนี่ยผมใช้อันนี้เป็น
ค่ะ
Samsung นะครับแล้วก็บัฟกันว่ารอทำไมอันนี้เร็วกว่าอีก
ค่ะ
อันนี้ก็เสียงดีกว่าอีกอันนี้เล่นกันได้ด้วยและอันนี้วางขายแล้วด้วยจบทุกคนก็ออกจากแถวไปนะอันนี้คือแซวกันแรงมากนะแต่ว่า
ค่ะ ค่ะเพราะว่า Samsung เนี่ยมีปล่อยคลิปแขวะไม่ใช่แค่นี้พี่แอม
อันนี้ดุกว่าอีกนะ
6 คลิปรวด
ซึ่งเบื้องหลังไปดูภาพก่อนฮะ
2 years for us to do something groundbreaking.
Here it is, here it is. ภาพเนี่ยนะของคนสองคนที่มาคุยกันเนี่ยมันเสมือนเป็นพนักงานขายใน Apple เลยนะ มี 6 คลิปวิดีโอครับ ซึ่งเหมือนกับพนักงานในร้านเนี่ยเขามาคุยกัน
ค่ะ
ว่าไอ้เจ้า Apple iPhone 6 เนี่ยกับ Samsung Note ที่มีออกมาใหม่
Multitasking windows, huh?
อะไรมันดีกว่า กัน
So it has one window, which is more than we have here.
แรง <laughs>
They don't think we could do two things at once? Oh, I know we can do two things at once.
นะครับเช่นมีการเทียบกันนะครับว่าตัว
Already. Doesn't take a genius to see that.
Multi Window
ค่ะ
คุณสามารถเปิด Windows มาได้หลาย ๆ อันเนี่ย
ใช่ค่ะ
เอ๊ะ อันนั้นทำไม่ได้ อันนี้ทำได้
คลิปทั้งหมดนี้อยู่ภายใต้คอนเซปต์ชื่อว่า It doesn't take a genius ในคลิปมีผู้ชายสองคนใส่เสื้อน้ำเงิน แต่งตัวพนักงานคล้าย genius ของ Apple
คล้ายนะ คล้ายมาก
พนักงานหรือพนักงาน Apple เนี่ยนะ ในฉากจำลองให้ดูเหมือนหลังร้านของ Apple ค่ะ แต่ทีนี้ไปแซวแรงๆกันที่จุดเด่นและฟีเจอร์เด่นๆ 6 ตัว
มีอะไรบ้าง
ก็คือ the live stream นะคะ หรือการถ่ายทอดสดนะคะ Screen หน้าจอ
Screen นะ
Multi Window คือการเปิดได้หลาย ๆ หน้าต่าง
ครับ
S Pen คือปากกาเขา S Pen ของ Galaxy นะคะ
ของตัวโน้ตอะเนาะ
ตัวโน้ตแล้วก็แบตเตอรี่ก็คือตัวเรื่องของแบตเตอรี่ แล้วก็ wearable คือรูปแบบของอุปกรณ์สวมใส่ต่างๆนะคะ
ความจุ ครับผมแม่
ให้ใช้สโลแกนคำว่า note the difference ก็คือไอเดียของคลิปนี้เจตนาก็คือเทียบสเปคกันให้เห็นเห็นแล้วจิกกัดซะด้วย
แต่ที่ขำคือสังเกตบรรยากาศนะฮะ การใช้โทนสีขาว หน้าจอของตัวคอมพิวเตอร์ด้านหลังที่เห็นไหมครับ วางอยู่ นั่นมันเหมือนแบบตัว Mac Pro เลยนะ
คล้ายมาก
นี่แล้วมีแซวถึงนาฬิกาด้วยนะ โอ้เยอะเลยนะครับไปลองหากันดูมี
ใช่ค่ะ
6 คลิปด้วยกันนะครับ ก็ดูแซวๆกันไป
ก็ล้อเลียนนะ
นะ เอาละเมื่อกี้พูดถึงเรื่องของตัวปากกานะครับ มาถึงอีกหนึ่งปากกาที่ก็บอกว่าน่าสนใจเหมือนกัน
พี่อามจำตัว Scribble ได้ไหมที่ซีเพิ่งพูดไปเมื่อหลายวันที่ผ่านมา
ที่จิ้มปุ๊บ แล้วก็ได้สีมา
คืออยากได้สีอะไรปากกาตัวนี้จิ้มปุ๊บเสร็จแล้ววาดลงกระดาษนี้ดูดสีจากApple
อ้าว
ดูดสีจากอะไรก็ได้ที่อยู่รอบตัวเรา
หน้าจอเสื้อผ้าได้หมดเลย
ไปจนสีผิวเรายังดูดได้น่ากลัวมาก
ได้ด้วยนะฮะ
ประเด็นคือวันนี้มีนาฬิกาไม่ใช่นาฬิกานะปากกาอีกหนึ่งตัว
ปากกา
นั่นก็คือ Smart Pen ปากกาตัวนี้เด็ดมากค่ะ เพราะว่าเขียนลงกระดาษปุ๊บบันทึกเข้าแท็บเล็ตทันทีเลย
คือเดิมเนี่ย
หรือแล็ปท็อป
เราต้องไปซื้อตัวที่เป็นคล้ายๆกับคลิปนะครับมาติดเอาไว้ที่บริเวณหน้าเอกสารแล้วก็ค่อยเขียน
ค่ะ มันมี gadget ตัวหนึ่งคล้ายๆสแกนเนอร์
3 Smart Pen
คือ คลิปไว้ตรงหัว กระดาษ
turns your words into action.
แล้วก็เขียนปากกาลงไปใช่ไหมคะแล้วมันก็จะเหมือนอ่านกระดาษว่าเราเขียน
ครับ
Your handwritten notes
อะไรลงไป แล้วก็ บันทึกเป็นไฟล์ดิจิทัล
แต่อันนี้นะครับเป็นปากกาอย่างเดียวเลยคุณเขียนอะไรมันจะ
instantly appear on your tablet or
sync ไปที่
Once on your device,
ตัวคอมพิวเตอร์หรือว่าแท็บเล็ตของคุณ
และคุณไม่ได้จำเป็นต้องเขียนอยู่
into
บนจอ
and send it to your friends or colleagues.
เพราะบางคนบอกเขียนบนจอมันลื่น มันเขียนไม่สะดวกนะคะ
ครับ
เราเลยเขียนอยู่บนกระดาษประเภทไหนก็ตามนะคะ เขียนลงไปปั๊บเนี่ย มันจะลงไปในลายมือที่เหมือนกับ เราเขียนนั้นเป๊ะ
Your tablet or smartphone can record audio as you write
เลย ลงไปใน จอแท็บเล็ตค่ะ
ก็จะเลือก ได้ นะครับว่า
to the things you done.
work อ่ะ
คุณจะบันทึกเป็นลายมือหรือ
Hi, this is Mr.
ว่าจะบันทึก
Green.
เป็น
I'm calling to confirm my
ตัวพิมพ์
พี่อาร์ม
reservation on April 18th.
ผมต้องใช้ใช่ไหม
อย่างนี้สิลอกเลคเชอร์พี่อาร์มได้เลยนะเนี่ย ถูกเปล่า
ไม่ใช่สิ คุณต้องขี้เกียจกว่านั้นสิคือผม
And your address is
จดปุ๊บผมดีกว่า
ค่ะ
252 California Street in San Francisco, correct?
คุณซีจด ไป ผม เอาตัวแท็บเล็ตมาวางใกล้ๆ
ค่ะ
ก็กลายเป็นผมไม่ต้องจดเลคเชอร์เลยคุณซีจดให้ผม
ไม่ คือซื้อให้เป็นของขวัญไงเธอเรียนเก่งมากเลยอ่ะ
อ๋อ
Become more useful when they
วันนี้เธอเข้าเลคเชอร์ ให้ฉันนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเธอก็เอาปากกานี้ไปปากกากายสิทธิ์เขียนปุ๊บโผล่จอเราปั๊บโอ้โหไม่มีอะไรดีกว่านี้แล้วนะคะการใช้ชีวิตในโลกยุคนี้ มันช่าง
Simply tap your notes
น่ากลัวจริงๆเลย
เอาเปรียบกันจริงๆ
อ้าวนะครับ Smart Pen อันนี้ใครสนใจนะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามกันได้นะครับ ว่าจะมีราคาเท่าไหร่ที่แน่ๆครับ
ค่ะ
สามารถ sync กันได้กับตัว iOS แล้วก็ sync กันด้วยบลูทูธ
เอาล่ะ เดี๋ยวซีขออนุญาตนะคะ ซื้อมารีวิวหน่อย
ชอบนะผมว่า
ซื้อมารีวิวดูหน่อย
เดี๋ยวต้องมาลองดูว่ามันวาดเป็นรูปได้ไหม
ค่ะ ได้สิสบายๆนะคะ
เนอะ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 
และสนุกด้วย เอาละเราไปดูกันที่ 5 วิดีโอมาแรงประจำสัปดาห์นี้ เนื่องจากวันนี้วันศุกร์แล้วนะคะ บางคนอาจจะแบบว่าดูคลิปวิดีโออะไรดี ไม่มีวิธีการ 5 วิดีโอที่กำลัง rising up ก็คือมาแรงสุดๆ
มาฮอตฮอตมาก
เริ่มจากอันดับ 5เป็นคลิปวิดีโอนะคะหนีไม่พ้นของ
ครับผม
BR So ค่ะ Refresh ขั้นเทพ 3 หนังสั้นจาก 3 นักเขียนการ์ตูนค่ะ
ครับผมคือจริงๆแล้วเดี๋ยวนี้นักเขียนคนไทยโดยเฉพาะนักเขียนการ์ตูนเนี่ยดังกันเยอะนะ แล้วก็แต่ละเรื่องเนี่ยก็จะมีเรื่องราวที่น่าสนใจด้วยนะครับเขาก็นำเอา เรื่องราวต่างๆเนี่ยมาทำเป็นหนังสั้น ใครสนใจนะครับลองคลิกดูกันได้นะครับ ไปที่ VRSO Channel ก็ได้
ค่ะ
นะครับอ่ะไปดูกัน
นี่นะคะ และ C Official MV รักกันอย่าบังคับของโอกามิกาเซ่ค่ะ ยอดวิวล่าสุด 903,000 นะคะ
ก็เป็นพี่ๆน้องๆในกามิกาเซ่เนาะ
ค่ะ
มา
ไปดูกันต่อได้นะคะ อันดับที่ 3 ค่ะ Fury Henry cracks a bullet in the back of the net
โอ้โห
นะคะ New York Red Bull vs Sporting KC ค่ะ
ครับ
ยอดวิวล่าสุด 975,000 กว่าวิว มาเป็นอันดับ 3 นะคะ
นี่ฮะดูนะฮะ
โพสต์โดย Major League Soccer
ครับผมแหมนี่ก็เป็นคอฟุตบอลนี่ก็
เป็นช็อตเด็ดช็อตเด็ด
สวยมากนะฮะ คือเขายิงเหมือนกับเหมือนยิงลูกปืนเลยนะ
ค่ะ
เหมือน bullet เลยนะ
Bullet shot มาก
ตรงแล้วเข้านะฮะ แล้วระยะดูนะฮะ ระยะมือมันไกลมากนะ
ค่ะ
โอ้ไม่ธรรมดาเลย
ซีรู้แล้วทำไมนักบอลไม่ค่อยมีผม
ทำไมอ่ะ
เตะเข้าแล้วโดนลูบหัวตลอดเลย
อ๋อ
เอาล่ะไปต่อกันที่อันดับที่ 2 ค่ะ คลิปวิดีโอมาแรงได้แก่ The Voice Thailand บิวจรุนวิทย์ค่ะ
มาลองฟังเสียงกันฮะ ว่าทำไมเหล่าบรรดาโค้ชถึง ชื่นชอบ
นี่เพลง 99 Problem ของฮิวโก้ปะ
อ๋อนี่เพลงเก่าทีเดียวนะ
ไม่ใช่รู้สึกว่าไม่ใช่ ใช่ใช่ 99 Problems นะคะยอดวิวล่าสุด 1,300,000 กว่าวิวแล้วค่ะ แล้วก็ ไปดูกันที่ อันดับที่ 1 ค่ะ คลิปวิดีโอ Mutant Giant Spider Dog นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่เจ้าของแสบมาก เอาหมาตัวเองเนี่ย
มาใส่ชุด
มาใส่ costume ทารันทูล่าหรือว่าแมงมุมยักษ์ ทีเนี้ย มันก็ครอบคลุมตัวน้องหมาจนไม่เห็น แล้วก็สร้างสถานการณ์เอาน้องหมาเนี่ยไปปล่อย ที่ต่างๆ และถ่ายทำเหมือนภาพยนตร์สยองขวัญ โดยมีน้องหมาตัวเองเนี่ยแสนรู้มากๆเลยนะคะ วิ่งไปแกล้งคนนะคะ จนคนตกอกตกใจนะ ดีนะจริงๆคลิปเนี้ย
ครับ
ถ้าบางคนเขาตกใจแล้วเขาร้ายหน่อยแต่เขายิงขึ้นมาทำไงอ่ะ
คุณซีต้องดูครับคือเขามีการจำลองสถานการณ์นะครับอย่างเช่น
และดูมุมกล้องเขานะคะ
คือคนที่เขาทำเนี่ยนะฮะมันก็จะมีบางช็อต
ฉัน เดินออกไปโอ้ตัวอะไรมันคือทารันทูล่ายักษ์
นะฮะคือหมานะครับสี่ขาเลยนะฮะ
มันจะเห็นได้ยังไงแล้วทำไมเขาไปปล่อยมืดๆไง
นี่มันมีช็อตหนึ่งที่เจ้าของเนี่ยเขาเหมือนกับเล่นกับหมาอยู่
เนี่ยเล่นด้วยไม่ใช่ค่ะคือเจ้าของอะลงไปเล่นด้วยคือเหมือนว่านอนตายแล้วโดน
เล่นกับหมานะ แต่ดูนะครับหลังจากที่ลิฟต์เปิดครับสองสาวกรี๊ดกระจายนะฮะดูนะฮะ
คือ เจ้าของทำตัวเหมือนเป็นศพอะ นึกออกปะคะ คือคนเปิดมาเห็นคนนอนในลิฟต์ก็ตกใจจะแย่แล้วยังเจอแบบอันตัวอะไรขยุ่มขยุ่มอยู่บนตัวคนเงี้ย
74 ล้านวิวอันนี้คือเท่าที่เราได้ติดตามมานะครับ
สุดยอดนะคะเป็นคลิปที่ไวรัล
ตอนนี้น่าจะเกิน100 ไปแล้ว
ทั่วโลกเลยทีเดียวนะคะสำหรับ Mutant Giant Spider Dog นะคะหรือน้องหมามหาการ
แล้วคุณซีเจอเป็นไงอ่ะ
ซีเหรอคะก็คงติ๊ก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 ไม่ใช่ ก็คงตกใจวิ่งหนีเหมือนกันเพราะเกลียดแมงมุมมากค่ะ
นี่แต่ว่าตอนนี้ช่วงนี้นะครับนอกจากเรื่องคลิปวิดีโอที่ออกมาแซวกันอย่างนี้แล้วเนี่ยมันเริ่มมีไวรัลอีกแบบนึงแล้วนะ
อะไรหรอ
ท้ากันให้ทาแป้งอ่ะคุณซีเห็นยัง
อ๋อ ท้ากันให้ทาแป้ง
ท้ากันให้ทาแป้งแบบขาวๆเต็มหน้าเลยเดี๋ยวไว้เอามาฝาก
ทำไมต้องทาแป้งด้วยอ่ะ
ก็เขาท้าไง
เอาเดี๋ยววันจันทร์ต้องเอามาเล่าให้ดูนะคะ
นะ
ก็มีหลากหลายเรื่องราวนะคะสามารถโพสต์แชร์กับเราเข้ามาได้นะคะผ่านทาง facebook.com/banparam4 ก็
ครับ
จะได้มา on air แชร์กับทุกๆคนได้ดูกันใน IT Today ค่ะ
โอเคครับ
ช่วงนี้เอาเป็นว่าพักกันสักครู่ก่อนนะคะ แล้วก็ช่วงหน้ากลับมาติดตามช่วงของปักหมุดปฏิทินประเทศไทยแล้วก็กรุบกริบกับแหน่นะจ๊ะค่ะ
ครับผมส่วนใครติดตามรีวิว iPhone รอเดี๋ยว
รอเดี๋ยวแป๊บหนึ่งตัดต่อเสร็จวันนี้แน่นอนสัญญา
โหลดให้ดูกัน ครับผม